ค่ะก็สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวแสงระวีบุญทศนะคะอยู่บ้านเลขที่ 75 หมู่ 2 บ้านโนนสวัสดิ์ตำบลหนองเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะเป็นประธานกลุ่มพริกแปลงใหญ่นะคะ
เรียนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่เคารพทุกท่าน ในวันนี้ ดิฉันใคร่ขอนำเสนอผลงานของ นางสาวแสงระวี บุญทศ หรือนางสาวปรชรส บุญทศ ผู้เข้ารับการสรรหาเป็น ปราชญ์เกษตรดีเด่น สาขาปราชญ์เกษตรผู้นำชุมชนและเครือข่าย ซึ่งท่านถือเป็นบุคคลผู้มีคุณูปการอย่างยิ่ง ต่อการพัฒนาชุมชนและสังคมเกษตร คุณหนึ่ง คุณลักษณะส่วนบุคคล นางสาวแสงระวี เป็นผู้นำชุมชนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล เธอได้เริ่มจัดตั้ง ศูนย์เรียนรู้พี่แสง จากการนำวัสดุธรรมชาติและสิ่งของเหลือใช้ภายในชุมชน เช่น ไม้ไผ่และไม้เก่ามาแปรรูป ตกแต่งเป็นอาคารเรียนรู้อย่างสวยงาม โดยใช้หลักคิด ทำจากสิ่งที่มี และเป็นผู้สร้างการเปลี่ยนแปลง เพื่อเป็นแบบอย่างของการประหยัดและสร้างสรรค์ เธอเป็นบุคคลที่ประพฤติตนสมถะ ขยัน อดทน และยึดมั่นคุณธรรมจริยธรรม ไม่ข้องเกี่ยวกับอบายมุข เป็นที่เคารพนับถือของชุมชน และได้รับการยอมรับว่าเป็น ต้นแบบการใช้ชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง 2. ผลงานที่สร้างคุณประโยชน์ ผลงานของนางสาวแสงระวี มีความโดดเด่นและเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ การทำเกษตรจนได้รับรางวัลต่างๆ ที่การันตีว่าทำจริง และมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ จนได้รับระบบน้ำบาดาลของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเช่น กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้มอบโล่เกียรติคุณให้ เพื่อแสดงว่าโครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่ พื้นที่ 500 ไร่ ประจำปีงบประมาณ 2565 ตำบลหนองเป็ด อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร เพิ่งได้รับรางวัลเครือข่ายน้ำบาดาลดีเด่น ประเภทพื้นที่ต้นแบบในการบริหารจัดการน้ำบาดาลดีเด่น ประจำปี 2566 การสร้างรายได้รายวันจากการปลูกพืชผักสวนครัว เช่น กระเพรา โหระพา พริก มะเขือ และพืชเถาเลื้อย เพื่อสร้างรายได้หมุนเวียนรายวัน ทำให้ครัวเรือนมีรายรับทุกวันอย่างต่อเนื่อง การผลิตพืชเศรษฐกิจหลัก โดยเฉพาะพริก ที่มีทั้งขายสด พริกแห้ง และพริกป่น ซึ่งสามารถสร้างรายได้ต่อปี มากกว่า 2,500,000 บาท ในขณะที่มีรายจ่ายเพียงประมาณ 150,000 บาทต่อปี แสดงถึงการจัดการที่มีประสิทธิภาพสูง การใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการเลี้ยงวัว ควาย และปลูกหญ้าเพื่อนำมูลมาผลิตปุ๋ยอินทรีย์ ลดต้นทุนการเกษตร พร้อมทั้งทำบ่อปลา และปลูกพืชยืนต้นหมุนเวียน เป็นการสร้างภูมิคุ้มกัน และความมั่นคงทางอาหาร ให้กับครอบครัวและชุมชน การจัดการแรงงานแบบดั้งเดิม ด้วยวิถีลงแขก สมาชิกในชุมชน สมาชิกในกลุ่ม 39 คน หมุนเวียนกันเพาะกล้าพริกและปลูกพืช ลดต้นทุนแรงงาน และสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นในชุมชน ผลลัพธ์ที่ได้คือ สมาชิกชุมชนมีรายได้มั่นคง หนี้สินน้อยลง สุขภาพและคุณภาพชีวิตดีขึ้น และเกิดความภาคภูมิใจร่วมกัน 3. การขยายผลงาน ไม่เพียงแต่สร้างประโยชน์ให้แก่ตนเองและครอบครัวเท่านั้น แต่นางสาวแสงระวียังมุ่งมั่นเผยแพร่ความรู้สู่ชุมชนและสังคมกว้างขวาง เธอเป็นวิทยากร ถ่ายทอดประสบการณ์ด้านการออม เช่นออมวันละบาท และการจัดการแปลงเกษตรอย่างยั่งยืน มีการสร้างเครือข่ายเกษตรกรกว่า 39 ครัวเรือน ทำงานร่วมกันตั้งแต่เพาะกล้า การผลิต ไปจนถึงการจำหน่าย พร้อมทำมือกับตลาดและสมาชิก เพื่อให้ผลผลิตมีตลาดรองรับตลอดทั้งปี ผลงานและแนวทางของเธอ ได้รับการยอมรับทั้งในระดับท้องถิ่น จังหวัดใกล้เคียง เช่น จังหวัดอำนาจเจริญ และยังได้รับเชิญไปเป็นวิทยากรแลกเปลี่ยนในระดับประเทศอีกด้วย บทสรุป นางสาวแสงระวี บุญทศ ถือเป็นผู้นำชุมชนและเครือข่ายเกษตร ที่ประสบความสำเร็จ ในการพัฒนาเศรษฐกิจ ครัวเรือนและชุมชน ด้วยคุณลักษณะของการเป็นแบบอย่างที่ดี ผลงานที่เป็นรูปธรรม และการขยายเครือข่ายที่ยั่งยืน เธอคือผู้ที่สมควรได้รับการยกย่องให้เป็น ปราชญ์เกษตรดีเด่น สาขา ปราชญ์เกษตรผู้นำชุมชนและเครือข่าย อย่างแท้จริง